ครับก็สวัสดีนะครับผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับวิดีโอนี้เราก็มาอยู่ที่ ว่าที่ฟาร์มนะครับแห่งใหม่นะครับก็คือกำลังสร้างนะครับก็อีกนานอยู่แหละนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับมาดู ผมนะครับทำการเพาะไรแดงนะครับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับใช้นะครับก็คือเป็นการทำส่วนตัวนะครับอันนี้ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับแค่ผมจะทำนะครับส่วนใหญ่นะครับการเพาะไรแดงของผมนะครับที่หลากหลายสูตรนะครับผมก็จะทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมนะครับหรือใครอยากทำตามก็ทำนะครับใครคิดว่ามันไม่เหมาะ ก็ไม่ทำนะครับเพราะว่ามันก็มีทั้งสำเร็จและก็ไม่สำเร็จนะครับก็คือ สูตรน้ำใสเนี่ยเอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับผม มา ทำก็คือจะเพิ่มบ่อไรแดงขึ้นมาอีกหนึ่งบ่อนะครับซึ่งเราไม่อยากให้ อย่างเดิมเนี่ยมันช็อตไปนะครับหรือว่ามันจะสลับบ่อหรือว่าบางบ่ออาจจะนานกว่าได้ใช้อะไรแบบนี้นะครับก็คือเราจะเริ่มแบบทำเพิ่มขึ้นมาแล้วก็วันต่อไปก็จะมาใช้ในตัวนี้นะครับก็คือบ่อนี้มันทำแค่24ชั่วโมงนะครับ ก็ทำด้วยกากน้ำตาลนะครับเดี๋ยวไปรับชมนะครับว่าจะทำยังไงนะครับไปครับ ก็เป็นนี่นะครับ ก็คือบ่อไรแดงที่ผมเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ ที่ใช้อยู่ประจำนะครับก็จะเป็น3บ่อนี้นะครับก็ใช้วันละบ่อนะครับ ผมก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพื่อให้ไรมีเวลาแตกตัว เยอะกว่าเดิมก็คือกลายเป็น4วันนะครับถึงจะตักใช้นะครับแต่นะครับ ผมทำบ่อนี้เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็จะตักใช้วันนี้นะครับก็คือเพาะไรแดงนะครับแค่24ชั่วโมงนะครับ ด้วยกากน้ำตาลนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือ ผลผลิตนะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเพื่อนๆ กากน้ำตาลส่วนนี้นะครับก็คือ1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะเนี่ยละลายน้ำนะครับได้50ลิตรนะครับเพื่อนๆผมทำ100ลิตรนะครับ ก็ใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ละลายน้ำนะครับ นี่จะสังเกตนะครับว่า ยังไม่เกิดฝ้านะครับเนื่องจากแค่คืนเดียวนะครับแต่ผมจะใช้เลยนะครับไม่ต้องรอให้มันบูมหลายวันนะครับนี่ครับ นี่แล้วก็น้ำไม่มีกลิ่นด้วยนะครับไม่มีเชื้อโรคเชื้อโรคยังไม่เกาะตัวยังไม่สะสมนะครับถ้าน้ำยังกลิ่นไม่เยอะนะครับนี่ ยังไม่มีฝ้านะครับก็คือทำจริงนะครับทำตั้งแต่เมื่อวานตอนเวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับ พอมาถึงวันนี้ก็ช่วงเวลา 10 โมงเช้านะครับก็มาตักใช้เลยนะครับ มันเป็นเหมือนการขุนไรแดงนะครับเพื่อนๆก็คือเหมือนเอาไรแดงมาปล่อยนะครับแล้วก็แตกตัวไม่เยอะนะครับแตกตัวแค่ครั้งเดียวเองนะครับก็คืนเดียวเองนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตเลยนะครับไม่ต้องรอรอบ2รอบ3ในการแตกตัวนะครับเดี๋ยวน้ำมันมีกลิ่นแรงนะครับถ้าใช้แต่กากน้ำตาลนี่น้ำมีกลิ่นนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง กองไปใช้ดูนะครับว่า จะได้เยอะหรือเปล่านะครับซึ่งผมจัดวันให้มันตรงกับวันที่ผมจะให้เต้าหู้ไข่นะครับก็คือจะเอาไปผสมเต้าหู้ไข่นะครับ ในการเพิ่มนะครับถ้าเราเพิ่มขึ้นมาแบบ มั่วๆนะเพื่อนๆมันอาจจะไปช็อตกับน้ำเขียวนะครับหรือไปช็อตกับไรแดงบ่ออื่นนะครับ นะ เพราะว่าน้ำเขียวเรามีให้ใช้แค่แบบ วันละ1บ่อเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองตักดูนะเพื่อนๆมาลื้อดูเลยนะครับว่า มันจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับแค่ผมจะมา ทำเป็นคลิปให้ชมเฉยๆนะครับในวันที่ไรแดงเรามีน้อยนะครับแต่ถามว่าน้อยไหมมันน้อยอยู่แล้วนะครับน้อยกว่าน้ำเขียวอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เพราะว่าสูตรที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือสูตรน้ำเขียวนะครับไม่ว่าจะ ได้น้ำเขียวมาจากไหนนะครับไรแดงเพาะน้ำเขียวเนี่ย ก็ดีกว่าน้ำใสนะครับ ในส่วนตัวผมนะผมว่าดีกว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทำน้ำใสเป็นประจำนะครับก็เพื่อนๆอาจจะมีความรู้เรื่องน้ำใสเยอะนะครับอาจจะเชี่ยวชาญกว่านะครับเนาะผมก็ทำน้ำเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ เอาครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นไรแดงนะครับ ของวันนี้นะครับอาจจะน้อยนะครับถึงแบบ ก็ น้อยพอสมควรนะครับสำหรับปลาที่ ในบ้านผมเนาะหรือที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับวันนี้อาจจะน้อยนะครับก็คือเราก็ต้องแบบ การเพิ่มบ่อไรแดงนะครับ ถ้าเราเพิ่มไม่ถูกวิธีมันจะ ไปกระทบ บ่อไรต่างๆที่เราจะใช้วันต่อไปนะครับซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับผมเพิ่มนะครับผมก็เลยเพาะด้วยกากน้ำตาลเนี่ยก็คือคืนเดียวได้ใช้นะครับก็คือเป็นวันนี้นะครับ ถ้าเราไปเพาะด้วยน้ำเขียวนะครับมันจะไม่ลงตัวนะครับเพราะว่าอีก 3-4 วันถึงจะตักใช้นะครับเพราะว่า มันจะ วนรอบไม่ตามเดิมนะครับก็คือเมื่อวานนี้ทำไป2บ่อใช่ไหมครับ ก็ทำส่วนของน้ำเขียวปกติไป1บ่อก็คือเพิ่มมา1บ่อ นะครับ ก็เป็นบ่อของกากน้ำตาลก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตักใช้วันนี้นะครับ มันอาจจะน้อยนะครับ แต่นะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยผมก็จะผสมเต้าหู้ไข่อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆในการให้ปลานะครับอาจจะไม่ได้ผสมทุกวันนะครับ 2-3 วันนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ ผสมให้เขานะครับ แล้วก็เลือกกะว่าให้วันที่ไรแดงเราเนี่ยมีน้อยๆอย่างเงี้ย ถึงแบบให้มันตรงกับวันที่เราให้เต้าหู้ไข่นะครับ มันก็จะเสริมสร้างกันขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ส่วนไรแดงนะครับ เนี่ยมันอาจจะน้อยนะครับ แต่ ตามจริงแค่นี้ก็พอนะครับปลาผมนะครับ ตอนนี้ก็คือหมดเยอะมากนะครับปลานะครับ มีแต่ ในกระบะนะครับ ในบ่อเพาะบ่อ อนุบาลบ่อเลี้ยงนะครับ ที่เป็นกระมังนะครับ ปลาใหญ่มีแค่กระมังที่3นี่นะครับ เป็นตัวเมียอีสานสีนาคกระบะเดียวนะครับ นอกจากนั้นนอก เหนือนั้นทั้งหมดนะครับ เป็นปลาเด็กนะครับอายุ เดือนนะครับเดือนครึ่งถอยลงมานะครับ ใช่หมดเลย นะครับ มีแค่ตัวเมียอีสานสีนาคบ่อที่3นะครับ ที่เป็นปลาโตนะครับ ผมก็เลย ไม่ค่อยได้ซีเรียสนะครับ กับไรแดงครับ ช่วงนี้ก็คือมีน้อยก็ยังพอนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ ถ้าจะให้จริงๆนะครับ แต่เราก็จะให้เสริมเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะผอม <laughs> นี่อย่างปลาห้องนี้ก็ ไรแดงแค่นิดหน่อยก็พอกินนะครับ ให้เยอะ ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเราให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆให้พออิ่มนะครับ ถ้ามันเหลือเนี่ยมันจะป่วยนะ ผมก็จะผสมเต้าหู้ไข่นี่แหละ ให้ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นสูตรเทคนิคการทำอยู่แล้วนะครับ เราก็จะผสมให้เลยนะครับ ก็ขอข้ามขั้นตอนการผสมแล้วกัน ส่วนท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะไปดูวิธี เพาะไรแดงด้วยน้ำเขียวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอาหารของปลาที่อายุประมาณ1 เดือนนะครับ นี่หรือ1 เดือนครึ่งนะครับ จะเป็น นี่ครับเดี๋ยวเอาไปให้นะครับ ก็เป็นปลาชุดนี้ครับ ไม่ได้ให้เยอะนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ในวันที่ไรแดงมันมีน้อยนะครับ นี่ แล้วก็บวกเป็นอาหารเสริมนะครับ นี่ ก็โตเร็วขึ้นอีกนะครับ นะครับ แล้วก็จะให้ไปให้ครบทุกบ่อนะครับที่มีนะครับ อายุตั้งแต่ 20 วันถึงเดือนครึ่งนะครับทำแบบนี้นะครับ ก็คือเอา เต้าหู้ไข่ที่มันเป็นฝุ่นๆนะครับ มาให้นะครับ นี่ครับบดให้เล็กๆนะครับ ผสมไรแดงนะครับ ก็จะประหยัด ไรแดงไปได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ เนาะทั้งช่วงนี้มันอากาศหนาวนะครับไรแดงมัน บูมค่อนข้างที่จะยากนะครับ ก็จะให้ไป ทั้งหมดเลยนะครับปลาที่มีให้ พอเหมาะนะครับ ทุกตัวเลยนะครับอย่าให้ขาดนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเพาะ ไรแดงด้วยน้ำเขียวแบบสูตรปกติที่ทำนะครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะพามา เพาะไรแดงด้วยน้ำเขียวนะครับนี่ครับน้ำเขียวของผมนะครับก็เป็นฟองเป็นเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกันหมดเลยครับน้ำเขียวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยก็คือ ภูมิภาคนะครับบางที่มีอากาศหนาวอากาศเย็นนะครับบางที่มีแต่ฝนกับร้อนนะครับก็จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าผสมน้ำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะเติมน้ำนะครับน้ำเปล่านะครับลงไปนะครับ ประมาณสัก60 ลิตรนะครับเพื่อนๆ จะไม่ได้ใส่50ต่อ50กับน้ำเขียวนะครับเพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่นะครับ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ60 ลิตรนะครับ จากนั้นก็จะเติมน้ำเขียวลงไป นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำเขียวนะครับสูตรกากน้ำตาลนี่แหละนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เอาง่ายๆเลยถ้าน้ำเขียวมีกลิ่นเหม็นนะครับหรือกลิ่นแรงนะครับ ให้เติมน้ำนะครับเท่ากันกับน้ำเขียวหรือน้ำเยอะกว่าน้ำเขียวนะครับเพื่อนๆเพื่อไปเจือจางนะครับแต่นี่ของผมมันไม่มีกลิ่นนะครับน้ำเขียวเนี่ย ผมก็จะเติมน้ำเขียวลงไป90 ลิตรนะเพื่อนๆน้ำเปล่า60นะครับ เนาะถ้าน้ำเขียวเพื่อนๆมีกลิ่นแบบกลิ่นน้ำเขียวปกตินะครับกลิ่น ไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่านะครับ ก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำนะครับ50เอ้ยไม่ต้องถึง50นะครับเติมน้ำสัก 80% นะครับน้ำเปล่า 80% น้ำเขียว 100% นะครับก็จะเติมน้ำเปล่าน้อยกว่านะครับถ้าน้ำเขียวเพื่อนๆนะครับมีกลิ่นนะครับเหม็นๆเนี่ยกลิ่นเหม็นนะครับหรือว่า กลัวมีแอมโมเนียเยอะนะครับ ให้เพื่อนๆใส่น้ำนะครับเยอะๆหน่อยนะครับนี่แล้วก็ปล่อยไรแดงไปนะครับแค่นี้เองนะครับสูตรน้ำเขียวนะครับ มันจะ ยุ่งยาก ขั้นตอนการทำน้ำเขียวนะเพื่อนๆเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหลายวันนะครับกว่าน้ำเขียวจะพร้อมใช้นะครับ นี่คือน้ำเขียวนะครับ สาหร่ายคลอเรล่านะครับที่เลี้ยงไรแดงครับมีเพื่อนๆสอบถามผมอยู่นะครับว่าใช่น้ำเขียวแฟนต้าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าติดตลกหรือเปล่านะครับถ้า เพาะด้วยน้ำเขียวแฟนต้านะครับวันละ100 ลิตรก็คิดเอานะครับต้นทุนนะครับ <laughs> ก็ขำๆไปนะครับนี่ครับ ก็จะเพิ่มมาเป็น4บ่ออันนี้ผมตักไรแดงไปนะครับน้ำก็เพิ่มนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น4บ่อนะครับรองรับนะครับปลาผมที่มันกำลังจะ โตขึ้นมาพร้อมๆกันเยอะมากนะครับในอีกประมาณ1เดือนนะครับข้างหน้านี้นะครับปลา จะกลับมาเยอะอันนี้ปล่อยไปเมื่อวานนะเพื่อนๆนี่ก็เริ่มกิน น้ำเขียวนะครับปล่อยไปบางวันบางบ่อนะครับ1วันนะครับจะยังไม่เห็นไรแดงนะครับเขาอยู่ข้างล่างนะครับเขากินน้ำเขียวอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ